อินไหม เมื่อกี้อินไหมเพลงนี้อินนะ
อิน
น้ำตาจะไหลเลย แม่นะ
อินใช่ไหมน้ำตาจะไหลเลย
แม่อกหักไหม
เออ
แม่คุยมา คุยกันมากเลยนะ จะ
ไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปให้ทะเลอ่ะ
อะไรนะเพลงนั้น คือเธอใช่ไหมวันนี้วันเกิดแม่ แม่กับพ่อ คือเธอใช่ไหม
แม่กับพ่อเกิดวันเดียวกันเลย
คนที่จะบอกว่ารัก
เขาสองคนเกิดวันเดียวกัน
ว่ารักตลอดไป
คนละปี พ่อไปยืนเลยไหม
คนที่จะไม่ไปไหน ทีเดียวเลยสองคน เราจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
วันเกิดพี่เอฉันธนานะคะกับแฟนนะคะเกิดวันเดียวกันเลย
คนที่จะดูแล จากวันนี้ถึงวันสุดท้า
ดีจังเลย
ย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม
เพราะมาก
ขอบคุณครับ นะผม เสร็จแล้วเสร็จแล้วให้เพลงสองเพลงมาแล้วนะ
ไปเลยไปเองเลย
ครับ ขอเป็นหวยเลยเพลง เพลง30กัน อะไรนะ
เพลงคือ
ถามตรงๆอย่าพูดถึงนะพี่โดนกัน อุ้ยขอร้อง
พูดตอนเนี้ยเร็ว
อย่าลงบางกอกของเจ้ารักหลังใจ ร้องไงนะ ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝากขอมา ถามพี่ที่ร้องไง ไม่ใช่นะเราไปร้องเพลงของโอเรื่องบางกอก ผ่านมาไม่เคย ให้ birthday ให้หน่อยนะ เพลงขึ้น เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายซึ่งก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัด ให้รอยช้ำจาง ที่ไหนนะ
อาจารย์เล่นคีย์ไม่ถูก
ได้ดูไหมหนู
น้องก็ไปไม่ได้
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร เป็นคนที่อยู่ไกลๆกันไป
น่ารักมาก
แต่ก็ไม่ได้ใกล้กันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ร้องแค่นี้
อ่ะ
เพราะว่า
พอแล้ว
ผมไม่รู้
พอแล้ว
จำไม่ได้
พอแล้ว
ขอให้รวยอันนี้พูดตัวของเองพูดวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยและขอให้รวย มาช่วยงาน
แม่เขาอวยพร
โชคดีแม่เราจังหวะเลยที่สุขเกษมเต็มปีนะขอให้รวยขอให้
เออ
มาไม่ทันได้คุยได้อะไรขอให้รวยขอให้รวยมาก่อน จ๋า เลือดแพ้เลยนะแม่สุดท้ายนะแม่สุดท้ายนะลิงจะจัด birthday นะ จานขอ birthday แป๊บ แม่เล็กนะ birthday
แม่เล็กเพชรบุรีนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ตัวไม่มานะคะทำคลิปไปให้นะคะ
to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
แม่ตุ๊กทำ คลิปให้อยู่ สุขสันต์วันเกิดแม่เล็กนะจ๊ะ
Happy birthday to you ให้แม่เล็ก ขอให้แม่เล็กนะครับขอให้แม่เล็กขอให้รวยขอให้รวยนะครับที่มาช่วยงานวันนี้โชคดีโชคดีซื้อสลากให้ซื้อของด้วย
เพลงเมื่อกี้มันคาอยู่เงี้ย
เรื่องแพ้เรื่องสุดท้ายนะ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนไทย เปลี่ยนบ้างเรือนแพบ่อยแล้วเรือนไทยไหม มาดูบรรยากาศไทย
วันนี้เปลี่ยนโน้ตเขาไปหมด
มาเพลงสุดท้ายพูดไปเรื่อยเลยนะ
วันนี้เปลี่ยนไปหมด
ติดร้องสมัยใจครับ
ไปแก้รอกันต่อแม่ตอนนี้มียอด 5,000 นะคะใครจะแก้รอแม่แม่แจ้งมาได้เลยนะจ๊ะ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
หนาวเริ่มมาเยือนเยือนในใจ ฉันคิดถึงเธอ
อยากถ่ายมุมกว้างให้เห็นแดนเซอร์
เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลาย คิดถึงฤดู
ว้าว
สมัยคลาสแรกของสอง
แม่แอ๋วไปซื้อมาให้
เรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว
อยากกินน่ะ อยากกิน
ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนม.2 อยากจูงหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกอยากน้อง
แม่วันนิดา 200 ค่ะ
จ้อง ไม่กล้าเผ ยใจ รอจะบอกคำ
ขอบคุณนะคะ ใครจะแก้รอแม่แม่แจ้งหน้าไลฟ์มาเลยนะคะ
ฉันเฝ้า รอ ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอ
แม่โสภา300 ค่ะขอบคุณนะคะ
แต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้น้ำใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา
อยู่หน้าเวท
ส่งโลเคชั่น
ี แม่โสภิต 300 ค่ะขอบคุณนะคะ
มาให้กัน สักหน่อย การดา จะยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา
แม่พินทิพย์ 300ค่ะขอบคุณนะคะ
แค่ รอ รอ จะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ
แม่อังคณา300ค่ะขอบคุณนะคะ
แก้อย่างไรช่วยบอกเธอนะ
6,400 แล้วจ้า
ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้น้ำใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดาถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ ส่ง location
พี่อ้อย
มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ
พี่อ้อย
ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ
ขอบคุณค่าแก้รอนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ
โอ้ยอ๋อฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเปรี้ยง
เป็นฟ้าผ่าเดี๋ยวว่าเพลงน้ำท่วมจะมาต่อ
ไปแล้วนะคะ ค่าแก้รอนะคะ ยอด
ขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะฮะ
6,400 นะคะ วันนี้นะคะ
มา มา นั่งเป็นนางสนมข้าง
นั่งเป็นนักสนุกข้างๆ
อะไรนะเดี๋ยวช่วยเหรอใช่อยู่ที่ช่วยใช้ใช่ไหมนี่อันนี้ใครเนี่ย
ช่วยใช้
มา1 2 3เพลงดังนะจ๊ะ เข้าใจไหมเนี่ย ไม่มีใครถามกลับมาแล้วมีความมองไม่เห็น
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกยอดเลยนะคะ
อัน 1 2 3
ขอบคุณความรักความเมตตานะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็หยุด1 วันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอหนูในไลฟ์มาลัยนะคะ วันที่ 11 นะคะ ไปเขาตะเขาเพชรบุรีนะคะ
ขอบคุณท่านด้วยครับเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะฮะ